ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่สามสิบเก้าจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท เรื่องพระจุลปันถกเถระคาถาที่สิบเจ็ดข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภพระเถระชื่อว่าจุลปันถกตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอุฏฐาเนนะปมาเทนะเป็นต้นธิดาเศรษฐีได้ทาสเป็นสามีดังได้สดับมาธิดาแห่งสกุลของธนเศรษฐีในพระนครราชคฤห์ในเวลาเขาเจริญวัยมารดาบิดารักษาไว้อย่างกวดขันที่ชั้นบนแห่งปราสาทเจ็ดชั้นในวงเล็บแต่นางเป็นสตรีโลเลในบุรุษเพราะความเป็นผู้มาแล้วด้วยความเมาในความเป็นสาวจึงทำสันถวะกับทาสของตนเองกลัวว่าคนอื่นๆจะพึงรู้กรรมนี้ของเราบ้างจึงพูดอย่างนี้ว่าเราทั้งสองไม่อาจอยู่ในที่นี้ได้ถ้ามารดาบิดาของฉันทราบความเสียหายนี้ไซจากห้ามหั่นเราให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่เราจะไปสู่ที่ต่างถิ่นแล้วอยู่ทั้งสองคนนั้นถือเอาทรัพย์อันเป็นสาระที่จะพึงนำไปได้ด้วยมือในเรือนออกไปทางประตูด้านเหนือแล้วชักชวนกันว่าเราทั้งสองจะต้องไปอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่ชนเหล่าอื่นไม่รู้จักดังนี้แล้วทั้งสองคนได้เดินไปแล้วมีบุตรด้วยกันสองคนเมื่อเขาทั้งสองอยู่ในที่แห่งหนึ่งนางตั้งครรภ์แล้วเพราะอาศัยการอยู่ร่วมกันนางอาศัยความที่ครรภ์แก่เต็มที่จึงปรึกษากับสามีนั้นว่าครรภ์ของฉันถึงความแก่เต็มที่แล้วธรรมดาการคลอดบุตรในที่ซึ่งเหินห่างจากญาติพวกพ้องย่อมเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้แก่เราทั้งสองเราทั้งสองไปสู่เรือนแห่งสกุลเดิมเถิดเขาพูดผัดเพี้ยนว่าวันนี้จะไปพรุ่งนี้จึงค่อยไปเถิดยังวันทั้งหลายให้ล่วงเลยไปเสียเพราะกลัวว่าถ้าเราไปที่นั้นชีวิตของเราย่อมไม่มีนางคิดว่าเจ้านี่เขาไม่อาจไปเพราะความที่ตนมีโทษมากธรรมดามารดาบิดามีความเกื้อกูลโดยส่วนเดียวเท่านั้นเจ้านี่จะไปหรือไม่ไปก็ตามเราจักไปละครั้นเมื่อเขาออกจากเรือนไปแล้วนางเก็บงำเครื่องเรือนบอกความที่ตนจะไปสู่เรือนแห่งสกุลแก่ชาวบ้านที่อยู่ถัดกันแล้วเดินทางไป ฝ่ายสามีในวงเล็บกลับมาเรือนไม่เห็นภรรยาถามผู้คุ้นเคยทราบว่าไปเรือนแห่งสกุลจึงรีบติดตามไปทันในระหว่างทางแม้ภรรยาของเขานั้นก็ได้คลอดบุตรในระหว่างทางนั้นเองเขาถามว่านี่อะไรกันน้องภรรยาพี่ลูกชายคนที่หนึ่งคลอดแล้วสามีบัดนี้เราจะทำอย่างไรทั้งสองคิดเห็นร่วมกันว่าเราทั้งสองไปสู่เรือนแห่งสกุลเพื่อประโยชน์แก่กรรมใดกรรมนั้นสำเร็จแล้วในระหว่างทางเที่ยวเราจะไปที่นั้นทำอะไรกลับกันเถิดดังนี้แล้วก็พากันกลับเขาทั้งสองได้ตั้งชื่อเด็กนั้นแหละว่าปันถกเพราะเกิดในหนทางต่อการไม่นานนักนางตั้งครรภ์แม้อีกพฤติการทั้งปวงพึงให้พิสดารโดยในอันมีในก่อนนั้นแล ตั้งชื่อเด็กทั้งสองเพราะเด็กแม้นั้นก็เกิดในหนทางมารดาบิดาจึงตั้งชื่อบุตรผู้เกิดก่อนว่ามหาปันถกตั้งชื่อบุตรผู้เกิดภายหลังว่าจุลปันถกแม้ทั้งสองสามีภรรยานั้นก็พาเด็กทั้งสองไปสถานที่อยู่ของตนตามเดิม มหาปันถกแปลกใจในเรื่องญาติของตนเมื่อสองสามีภรรยาอยู่ในที่นั้นเด็กชายมหาปันถกได้ยินเด็กชายอื่นๆเรียกในวงเล็บผู้นั้นผู้นี้ว่าอาลุงและว่าปู่ในวงเล็บตาย่ายายจึงถามมารดาว่าแม่เด็กอื่นๆเรียกผู้นั้นว่าปู่ตาเรียกผู้นี้ว่าย่ายายพวกญาติของเราไม่มีบ้างหรือมารดาเออพ่อพวกญาติของเราในที่นี้ไม่มีแต่ตาของพวกเจ้าชื่อธนเศรษฐีมีอยู่ในพระนครราชคฤห์พวกญาติของเราเป็นอันมากมีอยู่ในพระนครนั้นมหาปันถกทำไมพวกเราจึงไม่ไปในที่นั้นเล่าแม่นางไม่บอกเหตุที่ตนมากับบุตรเมื่อบุตรทั้งสองพูดรบเร้าหนักเข้าจึงบอกแก่สามีว่าเด็กเหล่านี้รบกวนฉันเหลือเกินมารดาบิดาเห็นพวกเราแล้วจะกินเนื้อในวงเล็บเที่ยวหรือมาเถิดบัดนี้เราทั้งสองจักแสดงตระกูลแห่งตายายแก่พวกเด็ก สามีฉันไม่อาจจะเข้าหน้าได้ แต่จักพาเจ้าพวกนั้นไปได้ภริยาดีละควรที่เด็กทั้งสองจะพบเห็นตระกูลของตาด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งแท้ พาบุตรทั้งสองไปหาตาชนทั้งสองพาเด็กๆไปถึงพระนครราชคฤห์โดยลำดับพักอยู่ในศาลาหลังหนึ่งริมประตูพระนครมารดาของเด็กพาเด็กสองคนไปแล้วสั่งให้บอกความที่ตนมาแก่มารดาบิดามารดาบิดาทั้งสองนั้นได้ยินข่าวนั้นแล้วกล่าวว่าบรรดาชนทั้งหลายผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารชื่อว่าผู้ไม่เคยเป็นบุตรไม่เคยเป็นธิดากันย่อมไม่มีคนเหล่านั้นมีความผิดต่อเราเป็นข้อใหญ่ พวกเขาไม่สามารถจะตั้งอยู่ในครองจักษุของเราได้ชนทั้งสองเอาทรัพย์ประมาณเท่านี้ไปสู่สถานที่ผาสุกเลี้ยงชีพเถิดแต่ส่งเด็กทั้งสองมาในที่นี้สองสามีภรรยานั้นรับทรัพย์ที่ท่านทั้งสองนั้นส่งมาแล้วมอบเด็กทั้งสองในมือของพวกคนใช้ที่มานั้นแลส่งไปแล้วเด็กทั้งสองเจริญวัยอยู่ในตระกูลของตายาย มหาปันถกออกบวชในเด็กสองคนนั้นจุลปันถกยังเล็กนักส่วนมหาบันถกไปฟังธรรมกถาของพระทศพลกับตาเมื่อเขาไปสำนักพระศาสดาเป็นนิจจิตก็น้อมไปแล้วในบรรพชาเขาพูดกับตาว่าถ้าคุณตาอนุญาตให้กระผมไซ กระผมพึงบวชท่านเศรษฐีกล่าวว่าพูดอะไร พ่อการบวชของเจ้าเป็นความดีแก่ตากว่าการบวชของคนทั่วทั้งโลก ถ้าเจ้าอาจไซ ก็บวชเถิดดังนี้แล้วนำเขาไปสู่สำนักพระศาสดาเมื่อพระองค์ตรัสในวงเล็บถามว่าคฤหบดีท่านได้เด็กมาหรือกราบทูลว่าพระเจ้าข้าเด็กคนนี้เป็นหลานของข้าพระองค์ประสงค์จะบวชในสำนักของพระองค์พระศาสดาตรัสสั่งภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรรูปใดรูปหนึ่งว่าเธอจงให้เด็กคนนี้บวช พระเถระบอกตจะปัญจกะกรรมฐานแก่เธอแล้วให้บรรพชามหาปันถกบรรลุพระอรหันต์เธอเรียนพระพุทธพจน์ได้มากมีอายุครบได้อุปสมบทแล้วทำกรรมในโยนิโสมนสิการบรรลุพระอรหันต์แล้ว คำว่าทำกรรมคือเจริญกรรมฐานมหาปันถกปรารภถึงน้องชายท่านให้เวลาล่วงไปด้วยความสุขในฌานและความสุขอันเกิดแต่ผลคิดว่าเราอาจให้ความสุขนี้แก่จุลปันถกหรือหนอ ภายหลังได้ไปสู่สำนักของเศรษฐีผู้เป็นตาแล้ว กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านมหาเศรษฐี ถ้าท่านอนุญาตไซ พึงให้จุลปันถกออกบวช เศรษฐีกล่าวว่า นิมนต์ท่านให้เขาบวชเถิดขอรับ ได้ยินว่าเศรษฐีเลื่อมใสดีแล้วในพระศาสนา แต่เมื่อถูกถามว่าเด็กเหล่านี้เป็นบุตรของธิดาคนไหนของท่าน จะบอกว่าของลูกสาวที่หนีไปก็ละอาย เพราะฉะนั้นท่านจึงอนุญาตการบวชแก่หลานทั้งสองนั้นโดยง่าย จุลปันถกบวชแล้วกลายเป็นคนโง่ พระเถระให้จุลปันถกบวชแล้วให้ตั้งอยู่ในศีลทั้งหลาย แม้จุลปันถกนั้นพอบวชแล้วได้เป็นคนโง่เขลา พระเถระเมื่อพร่ำสอนเธอ กล่าวคาถานี้ว่า ดอกบัวโกกนุชมีกลิ่นหอมบานแต่เช้า พึงมีกลิ่นไม่ไปปราศฉันใด เธอจงเห็นพระอังคีรสผู้ไพโรจน์อยู่ ดุจพระอาทิตย์ส่องแสงในกลางหาวฉันนั้น คาถาเดียวเท่านั้นโดยสี่เดือน เธอก็ไม่สามารถจะเรียนได้ บุพกรรมของพระจุลปันถกถามว่าเพราะอะไร แกว่าได้ยินว่าเธอบวชในการพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีปัญญาได้ทำการหัวเราะเยาะในเวลาที่ภิกษุเขารูปใดรูปหนึ่งเรียนอุเทศ ภิกษุนั้นละอาย เพราะการหัวเราะนั้น เลยเลิกเรียนอุเทศ ไม่ทำการสาธยาย เพราะกรรมนั้นจุลปันถกนั้นพอบวชแล้วจึงเป็นคนโง่ บทที่เรียนแล้วแล้ว เมื่อเธอเรียนบทต่อต่อไป ก็เลือนหายไป เมื่อเธอพยายามเพื่อเรียนคาถานี้แล สี่เดือนล่วงไปแล้ว จุลปันถกถูกพระพี่ชายประนาม ทีนั้นพระมหาปันถกได้กล่าวกับเธอว่าจุลปันถก เธอเป็นคนอาภัพในศาสนานี้ โดยสี่เดือน แม้คาถาเดียวก็ไม่อาจเรียนได้ ก็เธอจักยังกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไร จงออกไปจากที่นี้เสียเถิด ดังนี้แล้วก็ขับออกจากวิหาร พระจุลปันถกไม่ปรารถนาความเป็นคฤหัสถ์ เพราะความเยื่อใยในพระพุทธศาสนา ก็ในกาลนั้นพระมหาปันถกเป็นภัตตุเทศหมอชีวกโกมารภัจถือระเบียบดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้เป็นอันมากไปสู่อัมพวันบูชาพระศาสดาสดับธรรมลุกจากอาสนะถวายบังคมพระทศพลแล้วเข้าไปหาพระมหาปันถกถามว่าภิกษุในสำนักของพระศาสดามีจำนวนเท่าไหร่ขอรับ พระมหาปันถกภิกษุมีประมาณห้าร้อยรูปหมอชีวกท่านผู้เจริญพรุ่งนี้ขอใต้เท้าได้พาภิกษุห้าร้อยรูปมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขในวงเล็บไปรับภิกษาในเรือนของกระผม พระมหาปันถกอุบาสกภิกษุโง่ในวงเล็บรูปหนึ่งชื่อจุลปันถกมีธรรมะไม่งอกงามรูปจะเว้นเธอเสียแล้วรับนิมนต์เพื่อภิกษุทั้งหลายที่เหลือพระจุลปันถกหนีไปศึกแต่ศึกไม่ได้พระจุลปันถกฟังคำนั้นแล้วคิดว่าพระเถระเมื่อรับนิมนต์เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านั้นก็คัดเราไว้ภายนอกแล้วจึงรับ จิตของพี่ชายเราจากแยกในวงเล็บหมดเยื่อใยในเราแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยบัดนี้เราจะต้องการอะไรด้วยศาสนานี้เราจะเป็นคฤหัสถ์ทำบุญต่างๆมีทานเป็นต้นเลี้ยงชีพละ วันรุ่งขึ้นเธอไปเพื่อจะสึกแต่เช้าตรู่พระศาสดาทรงตรวจดูโลกในวงเล็บคือหมู่สัตว์ เฉพาะในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นเหตุนี้แล้วจึงเสด็จล่วงหน้าไปก่อนได้ทรงหยุดจงกรมอยู่ที่ซุ้มประตูใกล้ทางที่พระจุลปันถกไป พระจุลปันถกเมื่อเดินไปพบพระศาสดาจึงเข้าไปเฝ้าถวายบังคม พระศาสดาทรงรับรองให้อยู่ต่อไปขณะนั้นพระศาสดาตรัสกับเธอว่าจุลปันถกนี้เธอจะไปไหนในเวลานี้จุลปันถกทูลว่าพระพี่ชายขับไล่ข้าพระองค์พระเจ้าข้าข้าพระองค์ไปเพื่อจะสึกเพราะเหตุนั้นพระศาสดาตรัสว่าจุลปันถกเธอชื่อว่าปันพชาในสำนักของเราแม้ถูกพี่ชายขับไล่ทำไมจึงไม่มาสู่สำนักของเรามาเถิดเธอจะต้องการอะไรด้วยความเป็นคฤหัสถ์ เธอต้องอยู่ในวงเล็บต่อไปในสำนักของเราดังนี้แล้วทรงเอาฝ่าพระหัตถ์อันมีพื้นวิจิตรไปด้วยจักร ลูบเธอที่ศีรษะแล้วพาไปให้นั่งที่หน้าหมกพระคันธกุฎี ประทานท่อนผ้าที่สะอาด ซึ่งทรงบันดาลขึ้นด้วยฤทธิ์ ด้วยตรัสสั่งว่าจุลปันถกเธอจงผินหน้าไปทางทิศตะวันออก ลูบท่อนผ้านี้ด้วยบริกรรมว่าระโชหะระนังระโชหะระนังในวงเล็บผ้าเช็ดธุลีผ้าเช็ดธุลีอยู่ที่นี้แหละ ครั้นเมื่อเขากราบทูลเวลาแล้วมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จไปเรือนของหมอชีวกประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ พระจุลปันถกเจริญภาวนาบรรลุพระอรหันต์ฝ่ายพระจุลปันถกนั่งแลดูพระอาทิตย์พลางลูบผ้าท่อนนั้นบริกรรมว่าระโชหะระนังระโชหะระนังเมื่อท่านลูบท่อนผ้านั้นอยู่ท่อนผ้าได้เศร้าหมองแล้วลำดับนั้นจึงคิดว่าท่อนผ้านี้สะอาดแท้ท่อนผ้านี้สะอาดแท้แต่อาศัยอัตภาพนี้จึงละปกติเดิมเสียกลายเป็นของเศร้าหมองอย่างนี้ไปได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอในวงเล็บคลานแล้วเริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมเจริญวิปัสสนาพระศาสดาทรงทราบว่าจิตของพระจุลปันถกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วจึงตรัสว่าจุลปันถกเธออย่าทำความหมายเฉพาะท่อนผ้านั้นว่าเศร้าหมองแล้วติดธุลีก็ธุลีทั้งหลายมีธุลีคือราคะเป็นต้นมีอยู่ในภายในของเธอเธอจงนำในวงเล็บคือกำจัดมันออกเสียดังนี้แล้วทรงเปล่งพระรัศมีเป็นผู้มีพระรูปปรากฏดุจประทับนั่งตรงหน้า ได้ทรงภาสิทธิคาถาเหล่านี้ว่าราคะชื่อว่าธุลีแต่เรโนในวงเล็บละอองท่านหาเรียกว่าธุลีไม่คำว่าธุลีนั้นเป็นชื่อของราคะภิกษุเหล่านั้นละธุลีนั้นได้ขาดแล้วอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีโทสะชื่อว่าธุลีแต่เลโนในวงเล็บละอองท่านหาเรียกว่าธุลีไม่คำว่าธุลีนั้นเป็นชื่อของโทสะภิกษุเหล่านั้นละธุลีนั้นได้ขาดแล้วอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีโมหะชื่อว่าธุลีแต่เรโนในวงเล็บละอองท่านหาเรียกว่าธุลีไม่คำว่าธุลีนั้นเป็นชื่อของโมหะภิกษุเหล่านั้นละธุลีนั้นได้ขาดแล้วอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลี ในการจบคาถาพระจุลปันถกบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายแล้วปิฎกสามมาถึงแก่ท่านพร้อมกับปฏิสัมภิทาทีเดียว บุพกรรมของพระจุลปันถก ได้ยินว่าครั้งดึกดำบรรพ์ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงทำประทักษิณพระนครเมื่อพระเสโทเชิงอัดเหงื่อ ไหลออกจากพระนลาฏเชิงอัดหน้าผาก เท้าเธอกลับได้อนิจจสัญญาว่าเชิงอัดความหมายว่าไม่เที่ยงผ้าสะอาดเห็นปานนี้อาศัยสรีระนี้ละปกติแปลเป็นเศร้าหมองไปได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเพราะเหตุนั้นผ้าสำหรับเช็ดธุลีนั้นแลจึงเป็นปัจจัยของท่านแล้วด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้โดยทั่วกันกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ